ฟิกใส่ยอนนี่
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
กลัวปะล่ะกลัวปะล่ะ ต้องได้ยอน
You have defeated an enemy.
พายุน้ำแข็ง
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
มาดิมาดิ
An enemy.
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกร
An enemy has been defeated.
เอาได้ไหมล่ะ มาป้อมให้ปังรับให้
An ally has been defeated.
โอ้ ยอุตส่าห์จะรับให้ แต่ให้เดินผ่าป้อมมา <laughs> เฮ้ยพลิกเฉยเอา
ดูเกล็ดหิมะนี่
Ultimate.
ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
An ally has been defeated.
เฮ้สยอง
An enemy.
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
หนุ่มม็อบเล่นเหรอ แค่ย้อน
ดูเกล็ดหิมะนี่
เออ หายแล้ว
เกล็ดหิมะกระจาย
You have been defeated.
เอาดิเอาดิแหวนซอยดิ
จักรมังกร
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
An ally has been defeated.
เป้าหมายของชีวิตคือการอยู่รอด เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
เพื่อ ไฟต่ำจริง
Dragon and Slayer have appeared.
เอ้ยแข็งไปดิแข็ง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 โอ้มันแข็ง เฮ้ยมันจับมาหน่อยมาหน่อย
ความหนาว
You have been defeated.
สวย ดีครับสวัสดีครับ กาฟิลสวัสดีครับ เฮ้ย ได้ปะโอเมนไหวปะไปอยู่ไปอยู่ อุ้ยแช่ไม่โดนปะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เออแช่ไม่โดน ฟิกก่อนมันฟิกปะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่4 นาทีวะนานจังวะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเมนมาเนี่ยโอเมนมานี่โอเมน
ถอย
ทำกับข้าวก่อนโอเคครับ
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
มาดิ เฮ้ย ฟิกใส่ยอนนี่
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
กลัวปะล่ะกลัวปะล่ะ ต้องได้ยอน
You have defeated an enemy. You have
เฮ้อใครไม่ไหว ให้พูดใหม่ให้พูดใหม่
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
อยู่รับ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 อยู่
Shut down.
ดักหน้า ปรับเขาให้ สวย
Ultimate.
เอ้ยเอมิลี่ ตีไปเนี่ย เอาดาวปะเนี่ย ไม่เอาก็ได้ปะ
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง
เฮ้ยโอเมน
มีความมืดซ่อนอยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จริงๆก็ ต่อรอ สับสน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อยู่บูมอยู่บูมอยู่บูม
พายุหิมะ
ไม่ได้บัว
ช่วยด้วย
ไปอยู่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 
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญ
เฮ้ย สวย
Enemy has been defeated.
รุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตันใจ
อ๋อนี่ยอนไหวเหรอยอนไหวเหรอ
ช่วยด้วย
พายุน้ำแข็ง
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
You have defeated an enemy.
มาดิมาดิ มาดิฟิกเข้าหาเนี่ยฟิกเข้าหาเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Onslaught. Shut down.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตีบ้านเมตีบ้าน หวดบ้าน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีพุ่มไม้ด้วย
หวด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หวด
Your team has destroyed a tower. Your tower has been
โตโร่มา
โจมตี
destroyed.
เพรตา
ปิดละ จบนี้ปิดตีมก่อนตีมใหม่
เดี๋ยวจะให้ดูหนัง ของข้า
ไปทำไมบนไปงั้นน่ะหนุ่ม
An enemy has been defeated.
ไม่บนทำไมมันของเราฝั่งเรามันไปขนาดเอ้ยโอเมนไปนะ
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อนอียู่
แช่ไปด
รู้สึก เย็นดีจัง
Your team has destroyed a tower.
นวดเข้าไปนวดนวด นวดคีไป ป้อมมาป้อมมา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ๋อ
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อุ้ยแรงนะเนี่ยอุ้ยแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ย แรงนะเนี่ย อ้าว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  พับเขาให้ โอ้โห
An enemy has been defeated.
แค่สวยจัด
An enemy has been defeated.
อุ้ย ไม่ถึง
Double kill. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
An ally has been defeated.
ก้าวสุดกัน เกิน
Your team has destroyed a tower.
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกร
An enemy has
เอา
เป็นคน
been
ได้ไหมล่ะ
ต่อไปกันนะ
defeated.
<coughs> มาป้อมให้ป่ะรับ
An ally has been defeated.
โอ้โห อุตส่าห์จะรับให้ แต่ให้เดินผ่าป้อมมา
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
สุด ยอด
เข้าไปตัวเองก็ออกไม่ได้ด้วย ตลกตลก ได้ดิได้ดิ ได้ดิเอมิลี่
หิมะจะปกคลุมทุกๆสิ่ง
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
เวทบูฝั่งตัวเอง
An enemy has been defeated.
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรืองทำให้ข้าตื้นตันใจ เย็นสบายดีจัง
เอาว่ะ1-1ว่ะ
Ultimate.
โอ้โห <laughs> มีปากมีเสียงมีปากมีเสียง <laughs> นี่1-1กูไหวหมดนี่ เหมือนออกอะไรวะ ออกสะท้อนเหรอ
An enemy has been defeated. Double kill.
<coughs>
Nice assist.
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
Nice assisting.
เกมมาเล่น5เว้ยไม่ได้เกม1-1
Your team has destroyed a tower.
นี่ลองได้ถ้าใจถึง
Been defeated.
รู้สึกเย็นดีจัง
<laughs> ไอ้โคตรชอบ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อย่างชอบ ลองได้ถ้าใจถึงถึงจริงถึงจริง ถึง 5-1 อะถึงแล้วน่ะ
Shut down. Shut down. An enemy has been defeated.
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ เฮ้ยพลิกเฉยเอา
ดูเกล็ดหิมะนี่
Ultimate. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
เออยอมไม่เล่นยอมไม่เล่น แม่งรูดเจ็บ เอาอุ้ย
Shut down.
โอ้ย
กัด
ไปดิไปดิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เรียบร้อย
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อน
<laughs>
An enemy has
อยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
been defeated.
โอเมนเขาหมั่นไส้อะไรกับเอมิลี่วะ
หิมะ
เออมันจับหนุ่มเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เออ
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
ไหนมันอยู่ไหนอะ ดักดูทรงแล้วดัก
การได้เห็นอาณาจักรมังกรเจริญรุ่งเรือง
เนี่ย
ทำให้ข้าตื้นตันใจ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
มังกรก็ได้นะ
เย็นอย่าเยือก
มันพิมพ์ภาษาอะไรวะนะโอเมน ยอนรู้เจ็บแล้วนะต้องล้วงยอนดิ ผมมันจะตายนะโดนมันตีเข้าไป มันฟิกไอ้นั่นฟิกไอ้นั่นฟิก เป็นหน้าฟิก
ช่วยดู ช่วยดู วอลไฮ
ภายใต้ความเจริญรุ่งเรือง มีความมืดซ่อนอยู่
An enemy has been defeated.
หิมะ จะปกคลุมทุกๆสิ่ง
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยแวนรูด
Infinite Slayer has appeared.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Prepare for the final battle.
ใครจะได้ขึ้นครองราชอาณาจักรมังกรเป็นคนต่อไปกันนะ
ดาก็ได้ปะ
รวมตัว ระวัง Dark Slayer ให้ที
อะไรนะ ไม่ดู <laughs> ทำไมอ่ะ
ช่วยดู
Been defeated.
รู้สึก
วอลไฮ
เย็นดีจัง
ใครตัวอะไร เป็นเรื่องปกติ
เดี๋ยวจะให้ดูหนังสือเล่มโปรดของข้า
An ally has been defeated.
เฮ้สยอง
An enemy has been defeated. Double kill.
ดีมาก
ไอ้เกิดแข็งดิแข็งไปด
Triple kill.
ิ <laughs> โอ้ยตายเลย
An ally has been defeated. Quad kill.
โหดเกิน
มาจบน้องนี่
Ultimate.
ฟิกว่ะ
Victory!
ใช่
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Gone and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like.